การจะทำตัวเป็นฮีโร่ใน ROV มันมีความเสี่ยงนะ บางครั้งเราอาจจะกลายเป็นฮีโร่หรืออาจจะกลายเป็นตัวแจก <laughs> คนเขาไม่มองตอนคุณล้มเหลวหรอก เขาจะชื่นชมก็ต่อเมื่อคุณทำสิ่งสิ่งนั้นได้ แล้วคุณคิดว่าไงล่ะ ยังอยากเป็นฮีโร่อยู่ไหม ถ้าคุณไม่อยากเป็นฮีโร่แล้วก็แค่อยู่เฉยๆแล้วก็ให้พวกเขาแบก หรือจะทิ้งให้ชะตากรรมมันแบกคุณ แต่ถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นคุณก็ต้องถามตัวเองแล้วล่ะว่าช็อตเนี้ยกล้าเล่นไหมช็อตนี้ผมโคตรกล้าหรือใครจะเถียงอ่ะวาดลวดลายแบบ flow step ไม่เก็บเสียงอ่ะถ้าเกิดว่ามองไม่ทันไปเปิด replay ไม่ต้องมาเถียงเถอะมองให้ทันละกันตอนที่พี่เข้าไปโชว์สเต็ปแบบ ไม่ต้องถามช็อตเนี่ยผมกล้าเล่นนะต่อให้ตกไปอยู่ท่ามกลางวงล้อมก็กล้าเล่นนะต่อให้ไม่มีทีมค้ำอยู่ก็กล้าเล่น ต่อให้เหลือคนสุดท้ายหรือยังไงก็กล้าเล่น เกมพลิกไม่ได้เพราะว่านายไม่กล้าเล่น สุดท้ายเราก็แพ้เพราะว่านายไม่กล้าเล่น คนบางคนมันโดนด่าเพราะกล้าเล่น respect ให้พวกคุณเพราะอย่างน้อยก็กล้าเล่น พอแล้วพอแล้ว
โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปนะครับนะ แต่เดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะ ไม่ได้ live stream นะ ก็ ปกติก็ไลฟ์ตอนดึกๆนะครับนะ ก็เล่นให้คนดู ดูทุกคืนอยู่แล้วนะครับนะในช่วงนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะ ก็ น่าจะลงคลิปแทนนะครับ น่าจะกลับมาลงคลิปแทนนะ ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ re-rank มานะ ทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามสำหรับ น้องๆที่ถามมาเยอะมากเลยนะสำหรับเรื่องของดาบใหม่แล้วก็เรื่องของการตั้งค่า จริงๆตั้งค่าเนี่ยมีน้องๆถามมาเยอะมากๆพี่ก็ตอบไปหลายครั้งแล้วนะ แล้วก็ให้ทำไปหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวก็จะมาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับนะตั้งค่ามันไม่มีอะไรนะ ส่วนใหญ่จะเป็นการโจมตีการล็อกเป้าหมายแล้วก็การโจมตีนะครับส่วนใหญ่จะสำคัญอยู่ตรงนั้นนะก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูแล้วกันคร่าวๆนะแล้วก็จะ มาพูดถึงเรื่องของ ไอเทมใหม่ดาบใหม่ของ fighter นะครับที่เพิ่งจะเข้ามานะครับนะก็มีน้องๆถามมาว่าออกคุ้มไหมพี่สำหรับหรือว่าล็อกชิลคุ้มกว่าดาบใหม่กับล็อกชิลอันไหนดีกว่าออกอันไหนดีกว่าสำหรับความคิดส่วนตัวผมนะเดี๋ยวผมจะมาพูดในวันนี้แล้วกันนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับสำหรับการตั้งค่านะก็นี้ก็เป็นตรงกลางหมดปกตินะส่วนใหญ่จะเป็นควบคุมนะที่สำคัญนะเนี่ยในอยู่ในควบคุมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆนะอ่ะลองดูเอาแล้วกันนะครับนะ นี่ผมก็ปกติหมดเลย ก็เซตไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรแบบความลับไม่มีอะไรเลยก็เป็นปกติของคนทั่วไปครับนะ ส่วนใหญ่มันจะสำคัญอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยๆเลื่อนนะน้องๆดูเอาแล้วกันจะได้แบบดู ตั้งตามอะไรแบบนี้แต่มันก็ส่วนใหญ่คนก็ตั้งอย่างนี้แหละครับเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมันอยู่ตรงเล็งเป้าหมายครับเล็งเป้าหมายนะต้นเกมอ่ะพี่แนะนำให้เป็น เล็ง ค่าเริ่มต้นนะครับนะ HP ต่ำสุดเปอร์เซ็นต์ HP ต่ำสุดครับนะ ให้เลือกเป็นตรงนี้เรามีโอกาสที่จะแบบ last shot kill ได้จะได้เกิดนะครับนะก็แนะนำให้เป็นตรงนี้นะต้นเกมนะครับนะส่วนกลางเกมปุ๊บให้เราเปลี่ยนมาเป็นจำนวน HP ต่ำสุดนะครับนะ เพราะ late game กลางเกมเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเข้ากับ carry นะเข้าหา carry เข้าค้ำตัว damage ของเขานะครับเราต้องเปลี่ยนมาเป็นตรงกลางนะก็ประมาณนี้นะครับนะก็ไม่มีอะไรส่วนไหนก็นั่นค่าเริ่มต้นหมดเลยนะครับนะ ก็พี่บอกว่าไม่มีความลับอะไรสำหรับการตั้งค่านะก็เหมือนคนทั่วไปเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเซต item นะครับนะว่า rune item ยังไงนะ patch ใหม่นะก็เหมือนเดิมฮะผม rune ก็ใช้ rune คีเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูกันเห็นๆเลยนะครับนะเซตที่ผมใช้ก็ประมาณนี้ครับนะ ส่วนในเรื่องของดาบใหม่ผมมองว่าส่วนตัวนะผมจะไม่ว่าผมเป็นจุดศูนย์กลางนะส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวผมมันใช้ได้ครับมันใช้ได้โอเคอยู่ก็ใช้ได้ แต่ว่าผมชอบล็อกชิลมากกว่าผมรู้สึกว่า cooldown มันนานไป ยกเว้นแบบเราจะแบบเจอตัวจับเนี่ยเราออกมาได้ออกดาบมาได้นะเพราะว่ามันสามารถ กดตอนที่เราโดนจับได้นะครับนะก็เจออเลสเตอร์เจออารัมเนี่ยเราก็ออกดาบนี้มาได้นะ เพราะว่ามันเราจะได้กดได้ไงล็อกชิลมันกดไม่ได้ไงที่ออกปะแต่ถ้าแบบไม่เจอพวกจับผมมองว่าล็อกชิลออกล็อกชิลมาดีกว่านะครับถ้าไม่เจอจับนะพวกจับเนี่ยออกล็อกชิลมาดีกว่านะเราแบบ น่าจะคุ้มกว่าเพราะ cooldown มัน ไวกว่านะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับก็ให้ดูกันหมดแล้วครับนะสำหรับการตั้งค่าหรือเซต item rune อะไรไม่มีความลับนะ โอเคก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะกลับพยายามมากลับมาลงคลิปบ่อยๆแล้วช่วงนี้น่าจะต้องลงคลิปแล้วแหละเพราะว่าผมอาจจะไม่มีเวลาไลฟ์นะ ก็ประมาณนี้ครับโอเคก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม